อ่าบาดนี้มาฟัง
เฮงๆปังๆเด้อเฮา
ของอาจารย์นิรุตตะกี้มาบวชอยู่นี่เนาะค่ะ
แม่น
สิบงวดซ้อนเนาะสามตัว
โอ้ตะกี้เป๊ะๆเลยเด้มามาบวชก็ได้ที่มาสิบหวดซ้อนสูตรคำนวณว่ะค่ะสวัสดีอาจารย์นิรุตนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์นิรุตครับผม
ครับครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกทุกคนครับผม
ค่ะเว้ากันก่อนก็ได้ค่ะ <laughs> เป็นสูตรคำนวณ
ครับผม
คำนวณไว้แล้ว ค่ะจังไหนเนาะบ่คือสิกลับมาบวชอีกว่าจ้า
ก็ก็คิดอยู่ครับผมก็ก็ก็อยากกลับอยู่ครับแต่ว่าก็ช่วงนี้ก็ขออ่า
ยากอยู่
อยู่ทางนอกก่อนครับผมอ่ายากยากอยู่
ค่ะ โอ้ตะกี้อาจารย์บวชได้จักพรรษาค่ะ
อ่าก็ได้หลายพรรษาเลยครับผมได้สี่ได้สี่ห้าพรรษาพุ่นล่ะ
โอ้ ก็เลยได้สึกย้อนพระละเนาะ
ครับครับ
เสียดายจะได้เห็นอาจารย์กลับมาบวชอีกเนาะค่ะ ของอาจารย์นิรุตจะเป็นสูตรคำนวณแม่นแม่น
ครับผมอันนี้ก็ก็มาไอ้ฝากเป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ครับผมเป็นแนวทางเรา
ที่ว่าตำนานสามตัวสิบงวดติดใช่ไหมครับอาจารย์
มีมีเลขฝันนำบ่ค่ะแล้วไปค่ะที่จะไปคัดลอกอ๋อคำนวณ
อ๋อยังยังครับผม
อืม
อยุ่นบ่จ้าบัดนี้
มีมีครับอ่าก็มีเลขฝันนำครับผมมีเลขฝันนำครับ
ฝันว่ายังไงครับ
เลขฝันก็มีคือจั่งมีโยมมีหยังไอ้บอกเข้ามานี่ล่ะครับผมบอกมา
อ๋อ
เลขฝันนี่อ่ามันสิฝันช่วงกลางอ่าช่วงกลางๆแล้วก็ก่อนก่อนเลขสิออกครับผม
ครับ
อ่าช่วงกลางๆเนาะประมาณวันที่
สมุดมัน
จำได้ว่าวันที่สิบแล้วก็ก็ก่อนเลขสิออกประมาณสองสามมื้อนี่ล่ะฝันอยู่
ค่ะ สมุด
ช่วงแรกเขาเขาเขามาบอกไอ้ศูนย์ในความคิดในในความคิดตอนอาจารย์ตอนตอนนั้นก็
อืมอืม
อ่าว่าคุยกับเขาว่าโอ้คือมักเลขไอ้ศูนย์ห้าแท้นะ
อืม
คือมักเลขล่างศูนย์ห้าแท้อันนี้ความฝันเนาะ
อืม
ครับ
บัดนี้ก็เลยว่า เขาเลยว่าอืมๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมเบิ่งก่อนว่าซั่น
อืมอืม
ผมเขาก็เลยเบิ่ง
อืม
ศูนย์ห้าคือบ่มีนี่เนาะว่าซั่น
อืม บ่มาอีหลีบ่ศูนย์ห้าบัดนี้
อืม
บัดนี้เขาเลยว่าเห็นเห็นแต่ศูนย์เจ็ดว่าซั่น
ครับ
อืม
อ่าเห็นแต่ศูนย์เจ็ดเขาว่าเลขล่าง
อืม
มีส่ำนั้นล่ะอ่ารอบรอบนั้นก็ฝันว่าแต่ส่ำนั้นล่ะพอ
อืม
อืม
บัดนี้ก่อนเลขสิออกนี่คือยังคืนวานนี้เนาะคืนวานนี้อ่าฝันว่าคนรู้จักนี่ล่ะ เขามาบอกเลยว่าให้ซื้อตัวนี้เด้อเขาว่าหนึ่งเก้าหกว่าซั่น
อืมในฝันเหรอครับ
แม่น
โอ้
หนึ่งเก้าหกว่าซั่น
หนึ่งเก้าหก
แม่นครับ
ออกเป็นตัวเลย
แม่นครับบอกเป็นตัวเลย
ผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้ชายครับผม
โอ้
เลขบนเด้อนี่เขาว่าหนึ่งเก้าหกว่าซั่น
อันนี้คือฝันนะครับ
ป๊าด
อ่า
หนึ่งเก้าหก
แต่ว่าส่วนส่วนเลขที่ของอาจารย์ชอบเนาะอาจารย์ชอบหนึ่งหกหก
ครับ อืม
เลขชอบหนึ่งหกหก
อืม
หนึ่งหกหก
ได้เลขฝันตัวใดก็ค่ะ
หนึ่งเก้าหกครับผม
หนึ่งเก้าหก
แม่นครับเลขฝันมีส่ำนั้นแหละครับผมมีสองเดียวส่ำนั้นล่ะ
แล้วก็แต่ว่าอาจารย์มักหนึ่งหกหก
หนึ่งหกหกผมมักหนึ่งหกหก
ค่ะเลขฝันเนาะ
อันนี้เลขฝันครับผมบัดนี้
มันตรงกับสูตรบ่
ก็เลยว่า ตรงตรงครับเลขเลขล่างนี่ตรงกับสูตรทั้งเลขล่างเลขบนนั่นล่ะตรงกับสูตรอยู่ก็เลยว่า
ค่ะ
เออก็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 ถือว่าเป็นตาน่าเสี่ยงเบิ่งอยู่อ่าน่าทดลองเสี่ยงเบิ่งอยู่อ่าเอาไว้จับลอตเตอรี่ได้อยู่
ค่ะ อืม
ครับ
อันนี้เลขฝันต่อไปจะเป็นเลขสูตรมาให้ลอกเลขสูตรนะคะอาจารย์คำนวณก่อนเนาะค่ะบาทนี้
ครับผม
เลขสูตรก็เข้าบ่อยนะคะความฝันกับเลขสูตรแต่ว่างวดนี้ตรงกันของอาจารย์นิรุตนะคะ
ครับผม เลขสูตรนี่ เอาเขียนเขียนลงเลยครับเดี๋ยวผมบอกก็ได้สูตรสูตรล่างเนี่ยมันจะมีอยู่
เดี๋ยวด้วยค่ะแป๊บนึง
อ่า สูตรล่างนี่
จ้ะ
มันจะมีสองไอ้มีมีสามตัวเนาะมีมันจะมีสองหกศูนย์สองแล้วสองแล้ว
ค่ะ
อันใหม่หน้าใหม่ก็ได้
ก็หก แล้วก็ศูนย์
เลขวิ่งบ่จ้ะ
วิ่งใช่ไหม
แม่นแม่นครับเลขที่เขาจะมาจับกัน
อืม มีสองมีหกมีศูนย์ค่ะ
นี่คือล่างใช่ไหมครับ
ครับผม แม่นครับ
ล่างค่ะ
อืม
แล้วบัดนี้ตัวที่เขาสิมาจับก็คือมีห้ากับหกจับใส่ได้
ห้าหกบ่
ห้ากับหก
ห้ากับหกนี่มะหมายถึงว่า
ครับผมขีดขีดขีดคันจั่งซี้ก็ได้ขีดคันจั่งซี้ก็ได้เอาไว้ติดทางใต้ก็ได้นี่ที่ที่เราจับคู่
อ๋อจ้าจ้าจ้า
โอ
จ้า
้
ค่ะ
ครับผมขีด
เลขจับมันบ่
ครับขีดคันทางใดก็ได้ครับผม
มีห้าแล้วก็มีหกจ้ะ
ครับผมส่วนเลขที่ที่อาจารย์มักกะห้าเนาะ
จ้า
เลขล่างน่าน่าจะอยู่ห้า
ค่ะ
เลขบนนี่ให้ขอให้ขอทุ่มขึ้นไปข้างบนเนาะคือหกเลขเด่น
อืมหกหยังปูโอ้อาจารย์
อ่าหกนี่เอาเป็นห้าหกหกหกเจ็ดหก
ห้า
อันนี้คือล่างใช่ไหมครับ
บนบนครับผม
บน
บน
ค่ะห้าหก
ห้าหก
ค่ะ
หกหก
หกหก
แล้วก็เจ็ดหก
เจ็ดหกบนบ่
เมียนเมียนครับเก้าหกตัวหนึ่งนั่นที่ว่าเป็นเลขฟันนั่นแหละ
ค่ะเก้าเก้าหกอืมจ้ะ
ครับผม
แล้วล่างนะครับทีนี้
ล่างนี่เขาจะจับได้ที่สิมีอยู่ไอ้สองห้าหกห้าศูนย์ห้า
สองห้าหกห้าศูนย์หามีแล้วซ้ำมีบ่จ้ะ
อ่า แม่นแม่นครับผม
ล่างอืม ศูนย์ห้ากับเก้าหกนี่เนาะถือว่าตรงกับสูตรนะคะ
แม่นครับผม
ถือว่าย่ำใส่ความฝันเลยล่ะ
อืม
ครับ
งวดงวดที่แล้ว สูตรนี้เข้าไหมครับ
ครับผมงวดที่แล้วนี่ ก็ เดี๋ยวผมสิสิสิไอ้เขียนตัวนี้ให้เนาะ
ครับผม
ไอ้ ไอ้เทสเทสเบิ่งสูตรว่ามันมันสิมาประมาณนี้
ครับ
อ่า เอาแบบชัดๆเลยแบบบ่ต้องอันนั้นเลย
ค่ะ
อันนี้เป็นของล่างครับผม
อืม
ตัวเลขติดนี่ ตอนนี้อ่าเจ็ดงวดครับผม ยังบ่ทันได้หลุดเด้อเจ็ดงวดแปดงวดละ
ฮะ
อืม
กี่งวดนะครับ
เลขติด อ่าเจ็ดงวดครับผมแปดงวดครับผม
แปดงวดเหรอครับผม
ครับ ยังทันได้หลุด แปดงวดแล้ว
โอ้
งวดนี้ขึ้นเป็นงวดที่เก้าแล้ว
แปดงวดยังไม่หลุดเลย
ครับผมเลขติดครับ
ครับ
ก็ให้ไว้เป็นแนวทางเนาะ ถ้ามีสูตรใดของอาจารย์ต่างๆเด่นๆที่ว่ามาก็จับใส่ได้ เอามาจับใส่ได้
แปดงวดยังไม่หลุด
แม่นครับผม
ว่ามีในหนียาสื่อแม่นบ่จ๊ะ
ก็ เฮาก็ขึ้นอยู่กับเฮาล่ะครับผม ถ้าเฮามักในในส่วนต่างๆก็ เอ่อซื้อได้คือกันครับผม
ค่ะแล้วแต่มักเนาะ
อืม
ครับผม
ก็คือสูตรนี้คือแปดงวดแล้วยังไม่หลุดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ เป็นผู้มาเฮ็ดมาสร้างวัดซอยปู่วัดป่านะคะ อากาศเอาค่ะพี่น้อง
แม่นครับผม
บ่ต้องห่วงเลย
ช่วงนี้ฝนก็กำลังเข้าเนาะ เข้าภาคอีสานเรา
เอาฟ้าเอาฝนจักหน่อยนี่ก็ เฮ็ดน้ำปลาสาออกเนาะค่ะ
เอาแบบคร่าวๆนะครับเนาะ
ครับ
ที่ว่ามันมันเข้ามากอะ เอาให้ให้ให้เบิ่งตัวนี้ครับผมตัวข้างใต้เลย
ค่ะ อันนี้เลขหยังคะเนี่ย
นี่แหละครับผมที่ว่าไอ้ที่มันเข้ามา
โอ้งวดก่อนก็เข้าเต็มๆเลยนะครับ
แม่นครับผม
อืม สถิติย้อนหลัง
แล้วแบบเอาแบบคร่าวๆที่ว่าสามไอ้สองหมวดหลังสามหมวดหลังนะครับ
อื
ครับ
ม จั่งซี้ก็ มีสถิติย้อนหลังตลอดเนาะค่ะ
ครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมชอบคอยตามเนาะค่ะ
ครับผมอ่าอันนี้เป็น